มาคลี่ปมปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ทำให้เกิดเป็นเหตุการณ์ขึ้นมาเมื่อรัฐมนตรีถึง7คนจากพรรคภูมิใจไทยไม่เข้าร่วมการประชุมครม.นะครับเป็นการแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยกับการที่กระทรวงมหาดไทยเสนอให้ขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวให้ BTS ต่อไปอีก30 ปีเรื่องนี้น่าสนใจไม่น้อยครับว่ามันจะจบลงอย่างไรครม.จะเห็นชอบหรือไม่ในเมื่อพรรคร่วมที่สำคัญอย่างพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยวันนี้นักข่าวก็พยายามจะไปยื่นไมค์ถามนายกรัฐมนตรีนะครับว่าแบบนี้มันจะเป็นรอยร้าวระหว่างพรรคร่วมหรือเปล่า นายกตอบว่าอย่างไรไปฟังครับ
มันมีหนี้สินมีต่างๆซึ่งมันจะเพิ่มขึ้นทุกวันนะเป็นภาระของรัฐบาลเหมือนกันเข้าใจไหมนะต้องมองตรงนี้นะจ๊ะ นะปัญหาเพราะเราเส้นถ้าพูดจริงๆแล้วเส้นสีเขียวมันเส้นแรกของประเทศไทยใช่ไหมเราได้มีการต่อขยายมาไง เพราะฉะนั้นไอ้เส้นแรกเนี่ยมันก็จะว่าสมัยก่อนก็ลงทุนในภาครัฐอย่างเดียวใช่ไหมวันหลังมันมีเรื่อง PPP เรื่องต่างๆมาเยอะแยะหมด มันก็ต้องมีความ เขาเรียกอะไรซับซ้อนเล็กน้อยแต่ผมยืนยันไม่เพื่อผลประโยชน์ใครทั้งสิ้น ผลประโยชน์เพื่อประชาชนและประเทศชาติและทำยังไงเราจะไม่ เพิ่มภาระในเรื่องของหนี้สาธารณะเพิ่มเติมขึ้นเข้าใจไหม นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำ
นายกก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับย้ำว่าไม่มีความขัดแย้งกับภูมิใจไทยพร้อมบอกว่าปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยก็เป็นมติครม.ที่ต้องตัดสินใจร่วมกันแล้วก็ย้ำค่อนข้างชัดเลยว่าทางออกเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของใครทั้งสิ้นแต่ต้องมองไปถึงผลประโยชน์เพื่อประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญ ทำอย่างไรจะไม่เพิ่มภาระหนี้สาธารณะนั่นเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำ ทุกคนต่างมีความคิดเห็นแต่ก็ต้องฟังทุกฝ่ายภายใต้เหตุผลและข้อกฎหมายที่มีอยู่ ถ้าถามว่าต้นตอปัญหาคืออะไรนะครับมาดูข้อมูลกันครับรถไฟฟ้าสายสีเขียวจุดเริ่มต้นก็คือสถานีหมอชิดอุดมสุขที่สร้างก่อนแล้วก็มีกทมเนี่ยเป็นผู้ดูแลอันนี้เรียกว่าเป็นสายหลักส่วนหลักแล้วกันนะครับแล้วต่อมาเนี่ยเรามีรฟม.ขึ้นมาดูแลรางรถไฟฟ้าแล้วก็มีส่วนต่อขยาย2ฝั่งก็คือเส้นแบริ่งสมุทรปราการและเส้นสะพานใหม่คูคต ทำให้ส่วนต่อขยายทั้ง2เส้นทางนี้อยู่ภายใต้ความดูแลของรฟม.รฟม.เนี่ยลงทุนไปแต่ตอนนั้นคสช.นะครับใช้ม.44 ให้กทม.มาดูแลส่วนต่อขยาย อย่างไรก็ตามครับกทม.ยังไม่จ่ายเงินให้กับรฟม.นั่นหมายความว่ากทม.เนี่ยดูแลแต่กรรมสิทธิ์ยังเป็นของรฟม.อยู่นะครับสำหรับส่วนต่อขยาย รถไฟฟ้าสายสีเขียว ทีนี้กระทรวงมหาดไทยในฐานะต้นสังกัดของกทม.และกระทรวงคมนาคมต้นสังกัดของรฟม.ก็เลยกลายเป็น2หน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญแล้วก็ต้องเร่งแก้ไขปัญหาที่ค้ำคออยู่กับเจ้าหนี้เอกชนก็คือ BTS ที่กทม.เนี่ยค้างค่าจ้างเดินรถโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตและช่วงแบริ่งเคหะสมุทรปราการมากกว่า 10,000 ล้านบาทจนต้องมีการยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกัน ทีมข่าว MONO29 ได้พูดคุยกับนายสามารถราชพลสิทธิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่เสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหากรณีที่กทม.ค้างจ่ายหนี้ BTS ในการก่อสร้างส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวและค่าจ้างเดินรถส่วนต่อขยาย โดยบอกว่าตอนนี้มีหนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันประมาณ 40,000 ล้านบาทและมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 24 ล้านบาท ทั้งยังมีหนี้ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีกจนถึงปี 72 ครับซึ่งเป็นปีที่สิ้นสุดสัมปทานรถไฟฟ้า BTS ก็รวมๆเนี่ยก็อีกประมาณ 90,000 ล้านบาทหมายความว่ารวมทั้งหมดหนี้ที่กทมติดอยู่คือ 130,000 ล้านบาทนี่เป็นปัญหาหลักของกทมนะครับเพราะว่ากทมไม่มีเงินจ่าย นายสามารถเสนอทางออกเรื่องนี้ 3 ทางครับ 1 ก็คือรอให้หมดอายุสัมปทานรถไฟฟ้า BTS ส่วนหลักก่อนในปี 72 แล้วกทมเนี่ยต้องทำการเปิดประมูลหาผู้เดินรถรายใหม่ ทางเลือกนี้ก็จะมีปัญหานะครับคือกทมต้องจ่ายหนี้ให้ BTS 40,000 ล้านบาทแล้วก็ต้องเตรียมเงินอีก 90,000 ล้านบาทสำหรับจ่ายในอนาคต แต่ก็จะเกิดข้อพิพาทใหม่ขึ้นอีกครับเนื่องจากกทมได้ทำสัญญาจ้าง BTS ให้เดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวทั้งส่วนหลักและก็ส่วนต่อขยายจนถึงปี 2585 นะครับ ดังนั้นการจะประมูลหาผู้เดินรถรายใหม่ก่อนสิ้นสุดสัญญาจ้างในปี 85 ก็อาจจะทำให้ BTS ฟ้องเรียกค่าเสียหายกลับมาได้อีก นี่คือทางออกที่ 1 ครับทางออกที่ 2 ก็คือรอให้สิ้นสุดสัมปทานเดินรถส่วนต่อขยายเลยในปี 85 ก็คือส่วนหลัก สิ้นสุดสัมปทานในปี 72 ต่อขยายหมดในปี 85 ก็รอให้หมดปี 85 ไปเลยแล้วก็เปิดประมูลหาผู้เดินรถรายใหม่แต่กทมจะต้องจ่ายหนี้ให้แก่ BTS ทันที 40,000 ล้านบาทแล้วก็หนี้ในอนาคตจนถึงปี 85 อีกหลายแสนล้านบาท และทางเลือกที่ 3 ทางเลือกสุดท้ายนะครับคือขยายสัมปทานหรือว่าต่อขยายเวลาสัมปทานให้กับ BTS ออกไปอีก 30 ปีซึ่งมีเงื่อนไขว่า BTS จะต้องรับภาระหนี้ทั้งหมดของกทม โดย BTS ต้องแบ่งรายได้จากค่าโดยสารให้กทมในช่วง 30 ปีไม่น้อยกว่า 200,000 ล้านบาท และหากกทมประกอบการรถไฟฟ้าได้ผลตอบแทนเกิน 96% จะต้องแบ่งรายได้เพิ่มเติมตามสัญญาที่ตกลงกัน BTS เนี่ยจะต้องเก็บค่าโดยสารสูงสุดไม่เกิน 65 บาทด้วยนะครับ คุณสามารถมองว่าที่ผ่านมาครม.โดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเลือกแนวทางการต่ออายุสัมปทานออกไปอีก 30 ปีแต่กระทรวงคมนาคมที่เป็นต้นสังกัดของรฟม.ไม่เห็นด้วยครับแล้วก็มีเสียงคัดค้านในหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องค่าโดยสารสูงสุดที่ 65 บาท ที่หลายฝ่ายมองว่ามันแพงเกินไปนะครับ ไม่มีการเสนอแนวทางที่จะทำให้ค่าโดยสารนั้นถูกลงไปฟังเสียงครับ
กระทรวงมหาดไทยครับก็เรื่องแนวทางที่3ทางเลือกที่3ครับก็นำเสนอครม.ไปก็มีปัญหามาหลายครั้งครับ กระทรวงคมนาคมเนี่ยไม่เห็นด้วยทั้งที่ก่อนหน้านั้นเคยเห็นด้วยด้วย3ครั้งแล้ว เห็นด้วยแล้วมา3ครั้งตั้งแต่ตุลาคม 2562 มีนาคม 2563 มิถุนายน 2563 สุดท้ายพฤศจิกายน 2563 เนี่ยไม่เห็นด้วยหลังจากนั้นก็ไม่เห็นด้วยมาโดยตลอดครับเขาค้านมาหลายประเด็นครับที่ชัดๆก็มีอยู่4ประเด็นที่พูดกันมานะครับ เรื่องค่าโดยสารเป็นเรื่องประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งครับที่บอกว่าค่าโดยสารสูงสุด600 บาทนั้นมันแพงเกินไปทำให้ถูกลงมาได้นี่แต่กระทรวงคมนาคมก็ไม่เสนอวิธีการที่ทำให้ค่าโดยสารถูกลง ผมเองนี่เห็นด้วยที่ทำให้ค่าโดยสารถูกลงนะครับแต่จะทำอย่างไรล่ะครับ
นายสามารถมองว่าในอีก2สัปดาห์ที่จะมีการนำเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.อีกครั้ง มองว่าดูจากผลการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยที่ให้กระทรวงมหาดไทยไปทำคำชี้แจงเพิ่มเติมถ้าเกิดคำชี้แจงมันชัดเจนมากพอที่ประชุมครม.ก็น่าจะเคาะให้ผ่านการพิจารณาได้ ส่วนกระทรวงคมนาคมก็ไม่มั่นใจว่าจะมีประเด็นข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ด้านนายสุรพงษ์เลาหะอัญญากรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BTSC ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ BTS นะครับบอกว่าการต่อสัมปทานนั้น BTS ได้ความร่วมมือกับภาครัฐในการแก้ไขปัญหา และได้มีคนพูดว่า BTS ได้เอาหนี้ 30,000 ล้านบาทมาแลกกับสัญญาสัมปทานมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับการพูดแบบนี้เนื่องจากหนี้ที่เกิดขึ้นเป็นหนี้ที่มาจากการให้บริการจริงทั้งการเดินรถและการติดตั้งระบบ ขณะนี้ BTS ได้ดำเนินการทวงถามหนี้ไปทางกทม.แล้วหลายครั้งเพื่อให้ชำระเงินให้แก่ BTS ตามสัญญาหรือว่าให้ชำระบางส่วน รวมถึงการยื่นฟ้องศาลปกครองเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมปี 64 เพื่อชำระค่าจ้างเดินรถในส่วนต่อขยาย ซึ่งณวันที่ฟ้องมีมูลค่าหนี้อยู่ที่ 12,000 ล้านบาท แล้วล่าสุดทาง BTS เตรียมที่จะฟ้องในส่วนของค่าติดตั้งระบบอีก 20,000 ล้านบาทเพื่อให้กทม.ชำระหนี้แก่ BTS ด้วยนะครับนี่เป็นปัญหาอีรุงตุงนังที่เกิดขึ้นครับหลังจากคสช.ใช้ม.44 ให้กทม.เนี่ยมาดูแลรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายด้วยแต่กทม.เองก็ไม่มีเงินจ่ายและบอกว่าอยากจะให้รัฐช่วยจ่าย พูดถึงรถไฟฟ้าสายสีเขียวแล้ววันนี้มีความคืบหน้ากรณีรถไฟฟ้าสายสีส้มด้วยนะครับที่ก่อนหน้านี้ BTS เขาร้องเรียนบอกว่ารฟม.เนี่ย ทำการเปิดการประมูลออกมา แล้วมีการเปลี่ยนเกณฑ์กระทันหันที่ดูเหมือนอาจจะเป็นการเอื้อให้กับ MRT หรือไม่แล้วจู่ๆพอเป็นข่าวขึ้นมาทางรฟม.ก็ยกเลิกการประมูลไปเลยแบบนี้มันสร้างความเสียหายอยากจะให้ชดใช้ก็มีการส่งเรื่องไปที่ศาลนะครับปรากฏว่าวันนี้ศาลปกครองกลางยกฟ้องนะครับเพราะมองว่า บริษัทเนี่ยต้องใช้เงินงบประมาณในการจัดทำข้อเสนอการประมูลอยู่แล้ว ตอนนี้ BTS กำลังหารืออยู่ว่าจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ครับ